สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ รายวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับ หัวข้อที่ 4 เรื่องสมดุลนะครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมงคลกรศรีวิชัยครับ จากสาขาวิศวกรรมและเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาเชียงรายนะครับ มาเริ่มต้นกันกับบทนี้นะ เรียนกันมา 3 เรื่องละ คราวนี้เรื่องนี้นะครับ เราจะต้องเรียนเรื่องเราเรียนเรื่องสมดุลใช่ไหม การที่จะเกิดสมดุลก็คือกฎข้อที่ 3 ของนิวตันบอกไว้ว่าถ้ามี action ก็จะมี reaction นะครับ ก็คือคราวนี้เรามาดูก่อนว่าแรงที่เข้ามากระทำหรือว่า action ที่เกิดขึ้นไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แรงที่เข้ามากระทำต่อตัวของโครงสร้างนะครับ เราจะแบ่งแรงออกเป็น 2 ส่วนนะครับ 1 ก็คือเป็นแรงที่เป็นน้ำหนักตายตัวบรรทุกตายตัวเลย คือยังไงก็ต้องมีก็คือน้ำหนักของตัวมันเองนะครับ อันที่ 2 ก็คือน้ำหนักจร น้ำหนักบรรทุกจรคืออะไรครับ ก็อย่างเช่น ถ้าเป็นตัวองค์อาคารนะครับ น้ำหนักบรรทุกถาวร บรรทุกตายตัว dead load ก็จะเป็นตัวพื้นตัวผนัง ตัวน้ำหนักคานน้ำหนักเสา แต่ถ้าเป็น live load น้ำหนักบรรทุกจรก็อย่างเช่น วันนี้เราเดินเข้าไปน้ำหนักของเราก็ไปกระทำกับตัวโครงสร้าง โต๊ะเก้าอี้วันนี้ถูกขนเข้าไปบางวันถูกขนออกมานะครับผมมีอะไรอีกครับแรงลมนี่คือน้ำหนักของบรรทุกจรนะครับจำไว้เลยว่าน้ำหนักมี 2 แบบคือ dead load แล้วก็ live load นะครับ หลังจากนั้นพอเรารู้ว่ามี action ที่เกิดขึ้นสิ่งที่ตามมานั่นก็คือ reaction นะครับ reaction คืออะไรครับ reaction ก็คือตัวที่ทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการสมดุลนะครับผม จากกฎข้อที่ 1 ของนิวตันที่บอกไว้ว่า sigma F ต้องเป็นยังไงนะ เท่ากับ 0 การที่ sigma F เท่ากับ 0 มีอยู่ 2 อย่างคือวัตถุนิ่ง กับอีกอันนึงคือ V คงที่ A เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับผม หมายความว่าถ้าเรามองที่วัตถุหยุดนิ่งก่อนนะครับ ตัวอาคารคงจะต้องอยู่นิ่งๆ อาคารคงจะไม่ขยับไปไหนนะครับ เอาง่ายๆก่อน จุดของ support นะครับ เราแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆก่อนละกัน 1 เป็นแบบที่ยึดหมุนแล้วก็ยังเคลื่อนที่ได้นะครับผม จุดนี้เขาเรียกว่า roller support อันที่ 2 ยึดหมุนเคลื่อนที่ไม่ได้ จุดนี้เรียกว่า hinge support แล้วก็อีกอันก็คือแบบ fix ก็คืออะไรครับ ยึดแน่นฟึกตรึงเอาไว้เลยนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ อย่างเช่นรูปนี้ดูรูปที่ 1 ก่อนรูปนี้นะครับผม นี่ตรงนี้คือยึดหมุนเคลื่อนที่ได้ก็คือเป็นไงครับ เป็น roller ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมครับ หมุนได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้น แรงปฏิกิริยา roller support สามารถรับแรงได้แค่1แรงคืออะไรครับ แรงที่ตั้งฉากกับพื้นผิวเท่านั้น ไม่สามารถต้านการเคลื่อนที่ในแนวราบได้นะครับ อันนี้เรียกว่า roller support อันที่2 hinge support hinge support คืออะไรครับยึดหมุน เคลื่อนที่ ไม่ได้ roller เคลื่อนที่ได้ แต่ hinge เคลื่อนที่ไม่ได้ คืออะไรครับ hinge เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือยึดไว้ละ ไม่มีการเคลื่อนที่ จะเป็นยังไงครับ ก็คือ รับแรงได้2แรง คือแรงที่ตั้งฉากแล้วก็แรงที่ ขนาน พื้นผิวนะครับ สามารถต้านแรงได้2แรง คือตั้งฉากกับพื้นผิว และก็ขนานกับพื้นผิว อีกอันนึงนะครับ เป็น Fix Support Fix Support แบบยึดแน่น ยึดแน่นก็คืออะไรครับ ยึดติดไม่ให้มีการเคลื่อนที่ทั้งแนวตั้งฉาก แนวขนาน รวมทั้งไม่ให้หมุนด้วยนะครับผม จุดนี้ ตัว Fix Support จะสามารถรับแรงได้อยู่ 3 แรงนะ แบบนี้ตัวเป็น Fix Support แต่ถามว่าจริงๆแล้วอาจารย์ นักศึกษาบอกว่าอาจารย์ครับตัว Support มีเยอะมาก ใช่ครับ Support มีเยอะมากนะ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็คือเนี่ยอย่างเคเบิลตัวเนี้ย มีเชือกเนี่ยเชือกสามารถรับแรงได้1แรงคือแรงตามแนวเส้นเชือก แต่รับแรงได้แค่แรงดึง แต่ว่าถ้าเป็นท่อนเหล็กจะสามารถรับแรงได้ตามแนวแกนเหมือนกัน แต่ได้2แรงคือทั้งแรงดึงแล้วก็แรงอัดนะครับ นี่เป็น roller จุดที่3เป็น roller เป็นไงครับ จะรับแรงได้แค่ จุดที่ตั้งฉากกับพื้นผิวเท่านั้นนะ roller or pin ก็คือเนี่ยในที่มันมีการเคลื่อนที่ ที่ไหลได้แล้วมีช่อง ก็สามารถรับแรงได้แค่แรงเดียวก็คือตั้งฉากกับพื้นผิวนี่ ล็อกเกอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ อะไรที่เคลื่อนที่ตามพื้นผิวตัวนี้จะรับแรงได้แค่แรงเดียวก็คือตั้งฉากกับพื้นผิวเท่านั้น นะครับ นี่ smooth ตัวนี้อีกใช่ไหมครับ ตัวนี้อีกครับเนี่ยตั้งฉาก ต่อไป ที่เป็น hinge ที่เป็นยึดติดแบบนี้นะครับ ก็รับแรงได้2แรงคือแรงตั้งฉากแล้วก็แรงขนานนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นอะไรครับ ถ้าเป็น rod นะครับ ก็เป็นแท่งเนี่ย แต่ตัวนี้ อัน2อันนี้ต่างกันนะ อันนี้หมุนได้ แต่อันนี้หมุนไม่ได้นะ ตัวนี้จะสามารถรับแรงได้2แรงคือแรงที่ตั้งฉาก แล้วก็ไม่สามารถหมุนได้ก็คือ ต้านโมเมนต์ได้ด้วย อันที่10ก็คือเป็น Fixed Support Fixed Support คืออะไรครับ แรงที่ตั้งฉากกับพื้นผิว แรงที่ขนานกับพื้นผิวรวมถึงโมเมนต์สามารถต้านได้ด้วยนะ คราวนี้พอเรารู้ละ รู้จักแรงที่มากระทำเรารู้ต่อนะครับว่า support แต่ละ support สามารถต้านการเคลื่อนที่ต้านแรงได้ยังไงบ้างนะครับคราวนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องการเขียน Free Body Diagram นะครับหรือเราหลายคนจะบอกว่ามันคือ FBD Free Body Diagram คือต้องทำยังไงครับ 1 เราดูเสร็จเราต้องหาให้ได้ก่อนว่าแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับมีอะไรบ้างอันที่ 2 มีแรงภายนอกอะไรบ้างมีน้ำหนักกระทำอยู่ที่จุดศูนย์ถ่วงนะครับแล้วก็สร้างแบบจำลองนะก็คืออะไรครับนี่เรามาดูก่อน นี่ มี คานเหล็กพาดอยู่ นะครับแล้วเป็นยังไงครับแล้วมีโครงถักมาวางทับตรงนี้อีกนะครับเราจะสามารถพาดออกมาเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ให้เป็นจุด A ตรงนี้เป็นจุด B ตรงนี้ก็จะเห็นเป็น hinge อันนี้ก็เป็น roller ทำไมในอันนี้เป็น hinge อะครับอาจารย์ เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถขยับได้แต่ roller ตรงนี้มันสามารถ ขยับได้อยู่ นะ ถ้านักศึกษาเรียนวัสดุวิศวกรรมมาเสร็จนักศึกษาจะรู้ว่าอุณหภูมิมีผลต่อการยืดแล้วก็หดของตัววัสดุนะครับ ก็เป็น hinge กับ roller จากนั้นมีอะไรครับก็มีตัว โครงถักแต่ละตัว เห็นไหม มันก็มาถ่ายแรงมากดทับอยู่นี่มันก็จะ มีแรงน้ำหนักของมัน กดทับลงมาด้วยตรงที่ CG ของโครงสร้างอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับภาพนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองวาด Free Body Diagram ของคานดังรูปอ้าวมาแล้ววาดก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูก่อนนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง จุด A จุด A จุด A อยู่ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็น Fixed Support มีอะไรบ้างครับ มี AX มี AY แล้วก็มี Moment A นักศึกษาจะต้องดูนิดนึงนะครับอาจารย์จะสมมุติให้ทุกอย่างไปทางบวก AX ก็คือเวลาเคลื่อนที่ไปทางขวามันจะเป็นบวก Y เคลื่อนที่ขึ้นจะ เป็นทางบวก โมเมนต์ผมจะให้เป็นโมเมนต์ทวนเข็มนะครับผมนี่ AX นะครับผมคราวนี้มีอะไรอีกครับมีแรงภายนอกที่มากระทำมีเท่าไหร่บ้าง 1,200 นิวตันระยะทางตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย หลังจากนั้นมีอะไรครับมีน้ำหนักกระทำตรงกึ่งกลางคานเท่าไหร่เอ่ย100คูณ 9.81 นิวตันได้ออกมาเป็น 981 นิวตันระยะทางของคานทั้งหมดมัน 6 เมตรเพราะฉะนั้นลงกึ่งกลางคานก็คือฝั่งซ้าย 3 เมตรแล้วก็ฝั่งขวาอีก 3 เมตรนะเห็นไหมครับไม่ยากนะ ค่อยๆทำคราวนี้มาดูซิโหเจอโจทย์เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ทำอย่างไรดีนะครับเขาบอกว่ามีท่ออยู่2อันเนี่ยนะแต่ละอันน้ำหนักอยู่ 300 กิโลกรัมนะครับ ถูก support โดยอะไรครับ แขนของรถยกเนี่ย ใครให้วาด free body ของแต่ละท่อแล้วก็ทั้งสองท่อ ดูก่อน ลองดู มีท่ออยู่2ท่อนะครับ ผมให้เป็นท่อ A แล้วก็ท่อ B แล้วกันนะ แล้วก็มีผมวาดรูปแบบนี้นะคือมีแขนของรถยกอยู่เนี่ย แบบเนี้ย วาดอะไรก่อนดี ผมวาดก้อน B ก่อน อันนี้คือก้อน B มีอะไรบ้างก้อน B อันดับแรกดูน้ำหนักของมันก่อน น้ำหนักลงที่จุด อันนี้ WB นะครับผม ตรงนี้สัมผัสอะไร ตรงนี้สัมผัสกับก้อน A อันนี้ก็เป็น F ที่เกิดจาก A ไปยัง B แล้วก็อันนี้ก็คือ reaction ที่เกิดในก้อน B ก็คือเกิดบริเวณนี้ ใช่ไหมครับผม ต่อไปก้อนที่2 ดูก้อน A ก้อน A บ้าง มีอะไรบ้าง สัมผัสกับอะไรบ้าง วาดจุดบริเวณที่มันต้องสัมผัส มี F มันก็ต้องตัวนี้ AB ไป อันนี้ก็เป็น F ที่จาก B กระทำกับ A อันนี้ก็จะเป็น R A ให้ตัวนี้เป็นแกน x prime นี่ก็เป็น R A Y prime ใช่ไหมครับผม นี่ แล้วมีอะไรครับ มีน้ำหนักของมันก็คือ W คราวนี้ แล้วถ้าเป็น2ก้อนล่ะ สัมผัสอะไรบ้าง ปึ๊บ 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 ก็มี W B W A มีอะไรครับ ตรงนี้ก็จะมี R B R A Y prime กับ R A X prime เพราะอะไรครับ แต่ FA กับ FB ตรงนี้เป็นไงครับ มันเท่ากัน มันก็ไม่มีละ เวลาเราวาดทั้งก้อนนะครับ มันก็จะได้รูปนี้ เห็นไหมครับ ไม่ยากนะ ค่อยๆ แล้วก็พิจารณาว่ามันสัมผัสกับอะไร แล้วแต่ละอันสามารถรับแรงและมันเป็นท่อ smooth ไง ใช่ไหม อ้าว คราวนี้มาดูอีกข้อนะครับ ให้วาด free body diagram เหมือนกันของอะไรเนี่ย เป็นแพลตฟอร์ม ใช่ไหมครับผม ที่อยู่บนท่อเนี่ย ที่ระบบที่บน rig oil นะครับผม เขาบอกว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่เอ่ย 200 กิโลกรัม เห็นไหมครับ เราเอาตัวนี้มาวาดออกมาเป็นรูปแบบนี้ให้ได้ก่อน เห็นไหม หลังจากนั้นทำยังไงดี หลังจากนั้นก็ วาด free body diagram ที่ตรงก็ตัดจุดนี้ออกมา ตรงนี้เป็น A เป็น hinge ใช่ไหมครับ ก็มี AX ไปทางนี้ แล้วก็ AY ไปทางนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็นเชือก เป็นเคเบิลใช่ไหม เคเบิลรับแรงได้แรงเดียวก็คือตามแนวแกนก็เลยทำให้เป็นแรง D แล้วมีอะไรมีน้ำหนักของมันนะครับ 200 กิโลกรัมก็คือเอา 200 คูณ 9.8 ใช่ไหมก็จะได้ออกมาแปลงหน่วยให้เป็นนิวตัน ไม่ยากนะครับผม อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆทำกัน โอ้ดูรูปนี้บ้าง ให้วาดแผนผังอิสระของโครงถักดังรูป A เป็นอะไรนะ ดูก่อนนะ A เป็น hinge ดูลักษณะของ A B เป็น roller hinge รับแรงได้กี่แรง 2 แรงก็เป็น AX แล้วก็ AY นะครับ อันนี้ก็จะมี BX นะครับ ไม่ยาก